สวัสดีครับ ก็มาอยู่แปลง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวานะครับ แปลงเนี้ยล้อมรั้วไว้รอบแล้ว นะครับ เป็นเนินด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะ มีรั้วรอบ เดินทางสะดวกครับ ก็มี ถนน คอนกรีต คอนกรีตหน้าแปลงครับ ฝั่งนี้มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเราไปวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยครับ ก็ไปเส้นนี้ครับ เส้นด้านล่าง ไปวนขึ้นประมาณหกนาทีก็ถึงครับ เนี่ยครับ วัดผาซ่อนแก้วใกล้ๆเลย แปลงนี้ก็ วิวสวยครับ เห็นไหม จะเห็นมี มีหมอกนะครับ แล้วก็เห็นผาตัด ด้านนี้ครับ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปบนเนินกัน บนเนินที่จุดสูงสุด มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลย มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลย อ่าวันนี้บนยอดเนินสูงสุดครับ แปลงเนี้ย มีข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ เห็นวิว จะเห็นวิวได้ ได้ค่อนข้างครบนะ เขาค้อเนี่ยจุดเด่นๆก็คือมี กังหันลม มีผาตัดนะครับ เห็นหมดเลยครับตรงนี้ เป็นไงวิว แบบ พาโนรามา กังหันลมก็อยู่ด้านโน้นครับ เห็นวิวหมดเลยครับตรงนี้ แปลงนี้สวยมากครับ เป็นจุด จุดที่ เป็นชุมชนนะครับแถวนี้ บนนี้ก็มีหลายหลังนะ อ่าสวยๆ มีเพื่อนบ้านรอบข้างครับ เดินทางก็จาก จากนี้ครับ ตรงนี้เป็นตลาดแคมป์สนนะ ลงมาหน่อยเดียวเอง ลงมาประมาณสัก น่าจะ หกร้อยเมตรอะนะครับหกร้อยเมตร แล้วก็จะเจอทางเข้าโครงการ นะที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้นี้ นะครับ ตรงนี้ก็ปั๊มปอตอทนะใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆกันก็จะมี โรงพยาบาล นะโรงพยาบาลเขาค้อสองก็อยู่ละแวกเดียวกันครับ มีธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วก็มีตลาด ตลาด ตลาดห้วยไผ่นะครับ ใกล้ๆกัน นะ ลมก็จะพัดตลอดเวลาเลยครับ ตรงนี้ ตรง ตรงผาตัดเนี่ยครับ ถ้ามีฝนตกเนี่ยหมอกก็จะมา มาตลอดนะครับ มาเรื่อยๆมาทั้งวันเนี่ย มีทั้งวันเลยฮะ หลังจากที่ฝนหยุดตกไปนะครับ วิวดีมากครับ ตรงนี้เป็นเนิน ตรงนี้เป็นเป็นจุดที่สูงที่สุดของโครงการแล้วครับ จะเป็นแปลงที่ดีที่สุดนะฮะ ในในในที่ผมคิดว่านะฮะ ผมคิดว่าจะเป็นแปลงที่ดีที่สุดเลย นะครับ วิวอย่างที่เห็นนะพาโนรามาเลยนะครับ ทั้งกังหันลมทั้งผาตัด ผาซ่อนแก้วเห็นครบเลยฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าครับ ติดถนนคอนกรีต มีรั้วรอบครับ มีถังน้ำ พร้อมฮะ ผมชอบอยู่ฝั่งนี้มากเลย ผาตัด ครับ ราคาเปิดไว้ที่สามล้านห้าแสนบาทนะครับ แปลงนี้ ครับ ถ้าชอบก็คุย ต่อรองกันได้ครับ สวยมากครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดของโครงการแล้ว